สวัสดีครับทุกคนครับ ผม ToppJirayut นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่งาน Block Mountain นะครับที่เชียงใหม่ โอ้โห บินมาเลยนะครับ ทั้งทีม Bitkub วันนี้มาเยี่ยมเพื่อนๆที่เชียงใหม่กัน แล้วนี่ก็มีงาน Block Mountain ที่จัดทุกปี และแต่ละปีเนี่ยงานก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนมางานก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มีบริษัทบล็อกเชนมาเปิดมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ มันโชว์ว่าอุตสาหกรรมบล็อกเชนในประเทศไทยเนี่ยก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทุกๆปี ก็เดี๋ยววันนี้เข้ามาดูบูธ Bitkub แล้วก็เข้ามาดูงานกันครับตามผมมาเลยครับ อ่า นี่เจอบูธ Bitkub แล้วอยู่ อ่า อยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆทุกคนเห็นบูธ Bitkub ไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อได้ครับยินดีครับเพิ่งเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ บินมาจากกรุงเทพนะครับ บินมาพูดงานนี้โดยเฉพาะ แล้วผมก็จะขึ้นพูดตอนห้าโมงห้าสิบน่าจะเป็นคนสุดท้ายของงาน นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะอยู่รอตรงไฮไลท์ช่วงสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนะครับ คุณนัททีนะครับ เจ้าของงานนะครับ Block Mountain ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่เชียงใหม่ จัดทุกครั้งปีละครั้งนี่จัดมากี่ปีแล้วนะ
สวัสดีครับผมปีที่สี่ครับท็อป
สวัสดีครับ โอ้ปีที่สี่แล้ว
ปีนี้ปีที่สี่ครับปีที่สี่ครับผมครับผม
ทุกปีที่ผมมานี่งานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีแล้วก็
ใช่ ครับก็วันนี้อุตสาหกรรมใหญ่ขึ้นอย่างที่คุณท็อปอย่างที่เราทราบนะครับว่าคนใน
อ๋อ
industry เยอะขึ้น
อืมวันนี้มีกี่บริษัทที่มาเปิดบูธแล้วนะ
interest วันนี้มีประมาณ หกเจ็ด บริษัทครับมาเปิดบูธแต่ว่ามี contributor ที่มาร่วมกันพูดหรือวิทยากรเนี่ยห้าสิบเก้าท่าน
โอ้โหผมจำได้ปีแรกนี้
ห้าสิบเก้าท่านก็มาก็ต้องฝากขอบคุณทาง Bitkub ด้วยนะครับ
<laughs> ห่างไกลครับ โอ้
ที่เข้ามาร่วมจริง Bitkub ร่วมทุกปีเลย มาช่วย contribute ตัวอุตสาหกรรมนี้ในเชียงใหม่ทุกปี
โอ้ โอ้แล้วคนมางานในปีนี้นี่กี่คนนะครับ
ปีนี้น่าจะสักหกร้อยท่าน
ผมว่าปีหน้าต้องหนึ่งพันขึ้น
<laughs> เดี๋ยวต้องมาช่วยกันครับคุณท็อปมาช่วยกัน
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณนาทีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะเดินพาทุกคนไปโชว์บูธต่างๆ ในงานว่ามีบูธอะไรบ้าง นี่เป็น บล็อกเชนใช่ไหมครับ นี่มีสติกเกอร์ให้ทุกคนด้วยนะครับ Valix Consulting นะครับ เป็น Smart Contract Security Audit อ่าถ้าใครอยากจะใช้ก็อย่าลืมติดต่อนะครับ Valix Consulting เป็นสตาร์ทอัพบล็อกเชนอ๋อเปิดมาได้ สอง ปีแล้วนะครับ Bitkub ทีมงานอย่าลืมนะครับ ขอ contact หน่อย นะครับ เดี๋ยวได้ทำงานร่วมกัน ก็ขอบคุณขอบคุณมากนะครับ ครับผมครับ จริงๆ อมแพลตฟอร์มนี่ก็ สี่ ปีแล้วใช่ไหมครับ ตอนนั้นจะทำเป็นเหรียญใช่ไหมครับ ตอนนั้นเกิดมาต้อง สองพันสิบแปดป่ะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นเหรียญใช้สำหรับใช้จ่ายเป็นตั๋วนะครับสำหรับขึ้นรถเมล์ทั่วเชียงใหม่นะครับก็จะเป็น e-wallet ด้วย ถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยก็สามารถที่จะ scale solution เนี่ยไปตามจังหวัดอื่นๆได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็น Crypto City นะครับเชียงใหม่ที่ที่แรกของประเทศไทยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับอ่า นี่โกบินอย่าลืมนะครับ Valix อ๋อครับโอ้โห นี่มีมีกุญแจให้ด้วยนะครับ คนที่มีหลายๆครั้งก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ ลอง connect ไป
ได้ครับ
อันนี้มี business card มีอะไรไหมครับ นี่มีบูธนะครับ เทวดาใช่ไหมครับ โอ้
ครับเทวดาครับ สวัสดีครับ
เทวดา ทีมนี้ทำอะไรครับบูธนี้
ครับบูธนี้เป็นบูธเอ่อโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ครับผม
โอ้สวยมาก
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่มีทั้ง physical แล้วก็ดิจิทัลให้ด้วย
ใช่ครับผม
อ่าเป็น digital twin นะครับ
ก็เป็นโปรเจกต์ที่นำเสนอวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็เอา inspiration มาจากเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็โขนไทยครับผม
อ่า ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
ใช่ครับผม
สุดยอดมากนะ เป็นคนแรกที่ทำนะ เอ็น เอฟ ที วัฒนธรรมไทย โอ้
ตอนนี้เราก็มีอีเวนต์ให้กับคนที่ถือ เช่นแจกเสื้อ ซึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วครับครับผม
หมดเร็วมาก
มีแจกฟรีสติกเกอร์ด้วยคุณท็อปก็เอาไป
อ่า
แคนวัสครับ
ผมขอ ขอตัวนี้แล้วกัน
นะครับ
ไว้ติดแล็ปท็อปนะครับ คอมพิวเตอร์โอ้อย่าลืมสนับสนุนนะครับนะหวังว่าจะจะเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Block Mountain ปีหน้านะครับ
เดี๋ยวเจอกันที่ไบเทคครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดบูธที่ไบเทคอีก
อ่า อ่าเดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับ
ครับ
อย่าลืมไปเจอกันที่ ไบเทค นะครับบางนาครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อเวิร์กช็อปกันนะครับ เราจะมีโซนเวิร์กช็อปพิเศษข้างในด้วย นี่เรามาแอบดูอาจจะต้องเงียบๆไปหน่อย โอ้โห มีประชุมใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ให้เขาทำเวิร์กช็อปก่อนนะ <laughs> เราอาจจะไป <laughs> ถ่ายโซนอื่นนะครับ เรามาดูโซนนี้กันดีกว่า เป็นโซนอะไรนะครับ
คลิปเชียงใหม่ Crypto City ครับ แต่ว่า
อ่า
มาไม่ทันครับผมปิดไฟไปแล้วครับ
เอา โอ้เสียดาย คุณตั๊กกี้คุณโจนะครับ เป็น Project Lead ของเชียงใหม่ Crypto City นะครับ อันนี้ก่อตั้งมานานหรือยังครับนี้
อ่า เราเพิ่งเปิดตัวได้ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาค่ะ
อ่าสิบสี่ กุมภาปี สองพันยี่สิบสอง โอ้ สดๆ ร้อนๆ เลย <laughs> นะครับนำร่องคนแรก เพิ่งเปิดตัว
สองเดือน
กุมภาพันธ์
ใช่
launch Metaverse แล้ว โอ้ทีมนี้เร็วมาก Bitkub อย่าลืมต้อง connect กันนะครับ collaborate กัน โซนทำอะไรนะครับตอนแรกตรงนี้
เอ่อ ตอนแรกก็คือสามารถที่จะ พอดีเรามี partner กับตรง เอ่อ Near Protocol ค่ะ ก็เราให้เปิดเป็น Near Wallet แล้วก็ ซี บี ซี Wallet ได้ค่ะ
โห Near Protocol ก็โปรเจกต์เยอะมากที่เห็นล่าสุดนะครับ แต่แต่อย่าลืม Bitkub Bitkub Chain ด้วยนะครับทุกคน
ไม่ลืมครับ เรียบร้อยเลย
<laughs> ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามเชียงใหม่ Crypto City ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นโปรเจกต์เป็นเมืองแรกที่นำร่องนะครับโปรเจกต์ของ Cryptocurrency แล้วก็ Blockchain Use Case นะครับเว็บ สามจุดศูนย์ ในประเทศไทย และถ้า work เราก็หวังว่าจะ scale เนี้ยไปหลายๆโปรเจกต์หลายๆในหลาย ๆ จังหวัดนะครับในประเทศไทยมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับโอ้สบายดีนะครับ จริงๆ แนะนำเพื่อนๆทุกคนหน่อยดีกว่าครับอ่านี่ตัวแทนจากทางเซ็นทรัลนะครับ ผู้นำร่อง C-Coin นะครับ เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็น corporate คนแรกในไทยที่สร้างเหรียญตอนนั้น
ตอนนี้เราขยายแล้วก็คือว่าภายในเดือนนี้ทุกร้านใน ซี อาร์ จี ในเครือ ซี อาร์ จี ทุก location จะรับ C-Coin ได้หมดเลย
โอ้โห แล้วจะใหญ่เท่ากับ The One Card เลยไหมครับ
น่าจะเป็นการ co กันมากกว่า
โหเป็นถ้าทุกๆคนจำได้ ตอนนั้นก่อตั้งตอนปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ป่ะครับ
ของตัว C-Coin ใช่ใช่ประมาณ
C-Coin
สี่ปี
อ่า ผมจำได้ครับทุกคนเป็น corporate นะครับเซ็นทรัลนี่เป็นที่แรก ๆ เลยครับที่สร้างเหรียญนะครับ C-Coin ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นบริษัทต่างๆ ก็เริ่มที่จะมาสร้างเหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่นี่ Pioneer ตัวจริงอยู่ที่นี่แล้วก็พวกเราก็เจอกันในงานปีละครั้ง <laughs> งานที่พี่ป๊อปจัดนะครับ ฝากทุกคนติดตามนะครับโปรเจกต์ของทางเซ็นทรัลนะครับ C-Coin หวังว่าจะมี use case ใหม่ๆ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยผลักดัน ecosystem ของบ้านเราเกี่ยวกับวงการบล็อกเชนไปข้างหน้านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ทางเข้างานนะครับ เห็นไหมครับ sneak peek ก่อน คนนะครับ มาดูนะครับ มาฟังที่งาน Block Mountain เยอะมากนะครับ เดี๋ยว session ผมจะเป็น session ถัดไป นี่ผมกำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ตา Bitkub แล้วนะครับ สวัสดีครับ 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 ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่หลาย ๆ ท่านบินมาจากกรุงเทพแล้วก็หลาย ๆ จังหวัด วันนี้ก็เลยอยากจะแชร์ให้กับทุกคนฟังว่า ถ้าเราอยากจะเป็น exponential winner digital economy มาแล้วเนี่ย เราต้องเริ่มที่จะลงทุนใน digital infrastructure ถ้าไม่มี digital infrastructure ประเทศไทยก็จะไม่เกิด digital economy ไม่ได้นะครับ แล้วโอกาสอยู่ที่ไหนครับ โอกาสก็อยู่ที่ digital economy เอ อาร์ วี อาร์ Technology หรือ Metaverse เอ อาร์ คือ augmented reality ที่ใส่แว่นตาปุ๊บเห็นโลกความเป็นจริง แล้วผมอาจจะเป็น digital content โผล่ขึ้นมาคนเดียว ที่โฮโลแกรมเข้ามาให้กับทุกคนใน Block Mountain ครั้งต่อไปก็ได้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับงานจบแล้ววันนี้นะครับพอวันนี้สนุกมาก ทุกคนก็มาถ่ายรูปกันมาเยี่ยมบูธ Bitkub กันเยอะมากๆ ฝากทุกคนติดตามนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆจาก Bitkub ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อน พอดีต้องรีบบินกลับกรุงเทพนะครับ ไปทำงานต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ